ผมไม่ได้ปล่อยเร็วนะลองไม้ให้แม่นดี ลองไม้แม่นๆดี รอแม่นๆดี รอแม่นๆดีครับ รอดึง รอดึง ไป ดีรอ ดี รอช้าๆดีอ่าถอยไปดีมาก ช้าๆดี ช้าๆดี ช้าๆดีโอ้ ช้าๆดีไปไกล ช้าๆเลือกดีครับไปนะอ่าจับทุกนิ้วได้เลยดีทุกนิ้วได้เลยดี ดี ดีมาก ดีถอยไปไกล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 อ่ะยืดไม้เข้ามาหลอก อ่ะไปเลือกเข้ามาหลอกดึงดีครับเลือกเข้ามาหลอกดึงดีเลือกมาหลอกดีมาก ดึงแล้วหลอกดีครับ ดึงแล้วหลอกดี ดึงแล้วหลอกดีมาก เห็นไหมอย่างเงี้ยมันมันมัน control ได้แล้วแล้วเราเราง่ายด้วยง่ายไหม ดึงจังหวะง่ายจับดึงดีมาก ดีมาก ดี ดีไปไปไกลขอบคุณครับป้า ตีรอต่ำๆดีอ่ารอไปใหม่สมาธิเสียเอาใหม่ใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดี แบมือ ดี ยืดบนหลอกตีล่างอ่าหลอกตีบนแล้วตีล่างดีไปไปไกลไกลอีกไกลอีก มา ตี มา ตี มา ตีดีมากนุ่มนุ่มนุ่มขึ้นละนุ่มขึ้นละ อ่ะเดินเดินตียังทันเลยเดินขยับอ่าเดินขยับ ดึงเลือกดีไปค่อยๆเดินจังหวะแล้วเลือกดี ขึ้นเดินรอเลือก ดีปั๊บขึ้น เดินเลือก ดีปั๊บขึ้น เดินเลือก ดีมากไปปั๊บขึ้นเดินเลือกดีปั๊บขึ้น เดินเลือกดีมากขึ้น เดินสบายๆไม่เหนื่อยนะอ่าแบบไม่เหนื่อยนะแต่เบาๆมือเลยไป เน้นแค่จังหวะตีข้างหน้าข้างหลังข้างหลังอะไรก็ได้ ดึงดีครับไป มา ดีดีมากไปยืดไม้มานะครับแล้วเลือก สวยขึ้นเลือก ดีมากไป ไม่ต้องข้ามนะตีไม่ต้องข้ามดีดึง หนึ่งสองนะหลอกบนแล้วตีดีมากไป เบาๆอ่ะหลอก ดีอ่ะพอคราวนี้เดี๋ยวลองตีแบบ หลังเลยนะตีหลังหน้าหลังหน้าตีจริงแต่ว่าลูกหลังออกแบบชิลสบายๆไม่ต้องมีเน้นเลยเลยเน้นลูกพลิก คุม ดีไป พลิก คุม รอดีไปไม่ต้องรีบเดิน รอดีไปไม่ต้องรีบ เดินรอดี ไป อ่า ดึงหนึ่งสองอ่าคราวนี้ลองลองหลอกแบบหลายหลายจังหวะที่ครับที่แบบลองเลือกเล่นแล้วก็ดูหัวลูกให้ขาดปึ๊บไปแบไม้เข้ามาเปิดไม้ลูกแรกหลอกดีมากเปิดไม้หลอกดีเปิดขึ้น ตีคุมเปิดดีสวยขึ้น ดีมาไม้ดึงอ่าไม่ดี เดียวไปที่อ่าไปเน้นที่สวยนะ อ่าลูกที่ออกไปต้องละเอียดต้องแล้วหนึ่งแค่นี้มันสะกิดไปไหนก็ได้แล้วเรารอจังหวะเป็นแล้วไปไหนก็ได้แล้วง่ายละ เลือกรอหลอกดีมาก เนี่ยช้าดีช้าช้าเยอะเลยนะเมื่อกี้ดีเลย อ่าช้าเยอะเลยดีครับช้าช้าเยอะๆดีไม่ต้องรีบ ดึงดีครับอ่า ดึงให้ช้าหลอกอ่าเร็วไป ดึงรอต่ำรอตีนะผมรอต่ำรอจังหวะนี้ยังตียังตีได้เลยนะ รอตีนะด้อมอะไรก็ได้แต่แต่เน้นลูกหน้าที่หลอกเลย ป่ะ คุม เดินดี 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 คราวนี้ลูกพลิกเน็ตก็ไม่กลัวแล้วเห็นไหมลูกพลิกเน็ตไม่กลัวแล้วเราเราหัวดูหัวลูกเป็นพลิกเน็ตไม่กลัวแล้ว นี่เห็นไหมลูกพลิกเน็ตไม่กลัวเราลอก ป้าตี โยกค่อยๆคุมจังหวะต่อเลือกตีไม่ต้องรีบเข้านะถอยไปไกลถอยไปไกลเดินเข้ามาไม่ต้องรีบไม่ต้องเข้ามาทั้งหมดอ่าเราตีแล้วดึงจังหวะดีมาก ดีมากขึ้นบน ตีค่อยๆดีไป ตีรอตีไป ตี รอ ตีรอตีดีมาก มา ดึงตุ้มตุ้มดึงดูดึงป้าหลอกดึงดึงหลอกดึงดึงหลอกดึงโดดขึ้น ดึงคุมดึงหลอกดีครับยกข้างบนค่อยๆดีคุมจังหวะรอตีรอ ตี ยก อ่าแล้วเข้ามารอตีดีครับ ขอบคุณครับ